นี่เป๋าตังกับจิ้งจอกมาเล่นทุ่งหญ้านะคะ หิมะด้วย หิมะมานี่แล้ว มาเลย หิมะ นี่หิมะ นี่ดำ นี่ม้าลายนะคะ ม้าลายมาแล้ว ดำจ๋าดำ ดำเอียงหูมองกล้องหน่อย ดำ หิมะ หิมะ จิ้งจอก มาเล่นหญ้ากัน พุ่นอะ พุ่นอะ อันน่ะ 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 ม้าลายมาแล้ว ม้าลาย ม้าลายอยู่ด้านนี้ สวยมาก มาเล่น